The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106
สวัสดีครับ กลับมาพบกันทุกวันอังคารนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันอังคารประจำวันที่ 12 นะ เดือนมีนาคมนะครับ กับรายการ The Practical Life นะฮะ ก็รับชมรับฟังกันได้หลากหลายช่องทางนะครับ ถ้าเป็นวิทยุก็ FM 106 นะฮะ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็Facebook Fanpage นะครับ วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 ได้เช่นกันนะครับ ก็รายการของเรานะฮะก็ยังเป็นคอนเซปต์เหมือนทุกๆสัปดาห์นะฮะก็จะแบ่งเป็น3ช่วงนะครับแต่ละช่วงก็จะหยิบยกเรื่องราว ต่างๆที่น่าสนใจนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังให้กับ พี่ๆน้องๆนะครับชาวคนทำงานทุกคนนะฮะ ในส่วนของช่วงแรก ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอพูดถึงเรื่อง ทักษะที่จำเป็นกันหน่อยกันละกันนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บทความดีๆนะฮะจาก กรุงเทพธุรกิจนะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะฮะเขามีการพูดถึง10ทักษะที่จำเป็น สำหรับธุรกิจแห่งอนาคตนะครับซึ่งบทความนี้ก็ได้มีการ อ้างอิงนะครับ จาก แหล่งที่มาก็คือจาก MBA ของจุฬาลงกรณ์นะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับว่า ถ้า ในการบริหารธุรกิจในปัจจุบันเนี่ย ความรู้ใหม่ๆ เรื่องของอนาคต มันมีหลากหลายมิตินะครับ ถ้าใครก็แล้วแต่ที่ทำงานในยุคนี้นะครับผู้นำองค์กรก็ดีนะครับหรือว่าคนที่จะขับเคลื่อนธุรกิจ มันจำเป็นจะต้องมี10ทักษะที่สำคัญนะครับ ซึ่งข้อมูลของ10ทักษะนี้เนี่ยก็ มีการ หยิบยกนะครับมาจาก World Economic Forum ด้วยนะครับแล้วก็มาประยุกต์ให้เหมาะกับ ประเทศไทยของเรานะครับ โดยเจ้า10ทักษะที่ว่านี้เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันเป็นทีละตัวกันเลยแล้วกันนะฮะ ตัวแรกนะครับก็คือ AI แล้วก็ Big Data อันนี้มาคู่กันนะครับก็เป็นเรื่องของ Artificial Intelligence Big Data นะครับหรือว่าปัญญาประดิษฐ์ หรือพวกข้อมูลต่างๆเดี๋ยวนี้เรา ถ้าเอาความเป็นจริงนะผมว่า ข้อแรก มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ถามว่าวันนี้ใครบ้างที่ไม่รู้จัก ChatGPT ใครบ้างที่ยัง ไม่เคยลองใช้เนี่ยอาจจะน้อยแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีบ้างนะครับที่อาจจะไม่กล้าลองใช้นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าได้ลองใช้กลุ่มที่เป็น Generative AI เนี่ย เราจะรู้เลยว่า ชีวิตมันง่ายมากจริงๆนะครับ เพราะว่าการใช้กลุ่มที่เป็น generative AI เนี่ย มันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับการทำงานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการ หาข้อมูลก็ดี สังเคราะห์ข้อมูลก็ดีนะครับ หรือตอบคำถามในบางเรื่องที่เราต้องการคำตอบเชิงลึกมันช่วยได้หลากหลายมิติเลย แล้วก็ ผมเชื่อว่ามันเป็นเครื่องมือทุ่นแรงสำหรับคนทำงานที่จะทำให้ productivity ของเราเนี่ยสามารถ สูงขึ้นได้หลายเท่าตัวนะครับ ถ้าเรารู้จัก ใช้สิ่งเหล่านี้นะฮะ ตัวที่2ก็จะเป็นเรื่องของ ตัวที่เราเรียกว่า analytical thinking นะครับ หรือการคิดเชิงวิเคราะห์ จริงๆทักษะตัวนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงกันมาหลายปีนะครับ ในเรื่องของทักษะที่จำเป็น แต่คราวนี้ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยประเทศไทยเขาบอกว่าอย่างนี้มันมีความจำเป็นมาก ก็น่าจะมีส่วนเป็นอย่างมาก เพราะว่าคนไทยก็ยังขาดนะครับ เราอาจจะไม่ค่อยได้ฝึก ผมพูดในบริบทของโลกของการทำงานเนาะ เราขาดการคิดวิเคราะห์นะครับ เชิงลึกนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ปลูกฝังเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะ ก็เลยอาจจะต้องเสริมเรื่องนี้กันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ตัวที่3ก็จะเป็นเรื่องของ creative thinking การคิด เชิงสร้างสรรค์ หรือการคิดสร้างสรรค์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ หลายองค์กรมักจะบ่นว่าพนักงานของตนเองเนี่ยขาดความคิดสร้างสรรค์ แต่ก็ไม่ได้ไปดูว่าบริบทบรรยากาศ โอกาสที่จะทำให้พนักงานได้เกิดความคิดสร้างสรรค์มันมีหรือไม่นะครับ แล้วก็เรื่องรูปแบบการเรียนของเราเหมือนกันในรั้วมหาวิทยาลัยหรือว่ามัธยมก็ดีเนี่ย เราไม่ค่อยได้ฝึก เด็กๆเราเท่าที่ควรนะครับในเรื่องเหล่านี้ มันก็เลยเป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันก็จำเป็นจริงๆ ถ้าอยากจะทำงาน กับองค์กรยุคนี้นะครับ ทักษะตัวนี้ก็จะเป็นเช่นกัน หรือแม้กระทั่ง ธุรกิจแห่งอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ตัวที่4นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ leadership แล้วก็ social influence นะฮะ ทักษะการเป็นผู้นำเนี่ย แค่อย่างเดียวไม่พอนะ มันต้องพูดถึงการมีอิทธิพลทางสังคมด้วย เราคงได้เห็นผู้นำนะครับ ในองค์กรต่างๆ เริ่มเอาตัวเองออกมามีบทบาท ขับเคลื่อน สิ่งที่เขาทำนะครับ ให้สังคมได้เห็นเช่นกันนะ ผมว่าอันนี้ ก็น่าสนใจ เพราะว่าผู้นำยุคนี้เนี่ย การจะนำพาองค์กรได้เนี่ย มันไม่ใช่คำนึงแค่ stakeholder เช่นผู้ถือหุ้น หรือว่าพนักงาน หรือคู่ค้าในองค์กรเพียงอย่างเดียวเท่านั้น อาจจะต้องก้าวออกมานะครับ มีบทบาททางสังคมเนี่ย ให้ผู้บริโภคได้เห็นแนวทางด้วย ได้เห็นวิธีการด้วยว่าคุณ ซึ่งเป็นผู้นำองค์กรนะครับ บริหารจัดการองค์กรอย่างไรนะฮะ แล้วก็ อยากจะขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยไปในทิศทางไหน เพราะเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคก็มีบทบาทในการสนับสนุน ผู้นำองค์กรเยอะเช่นกันนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องของ talent management คนเก่งรักษาเอาไว้ยากนะครับ คนเก่งเราก็อยากได้ให้อยู่กับองค์กรนานๆ แล้วก็เราก็อยากได้องค์กรที่สามารถดึงดูดคนเก่งมาเพิ่มได้ด้วย นี่ก็เป็นทักษะที่สำคัญนะครับ ที่วันนี้ผู้นำองค์กรนะครับ ผู้บริหารนะฮะจำเป็นต้องมีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าคนเก่งเนี่ยถือเป็นทรัพยากรที่บริษัทจำเป็นต้องเก็บรักษาไว้ เอากันว่าตามตรง ถ้าเราไปอ้างอิงเรื่องของกฎ 80-20 เนาะ คนเก่ง คนมีความสามารถประมาณ 20% น่ะที่ขับเคลื่อนองค์กรแล้วก็สร้างผลงานถึง 80% เลย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่ผิดเลยนะครับ ที่ทักษะเรื่องของ talent management เนี่ยมันควรจะต้องมีโดยเฉพาะสำหรับผู้นำองค์กรในแต่ละระดับขั้นเลย จริงๆผมเชื่ออย่างนี้นะฮะ อันนี้ไม่ได้มาจากสิ่งที่กรุงเทพธุรกิจเขาเขียนนะ เพียงแต่ว่าผมเห็นมาตลอดนะครับว่าหัวหน้าที่ดีที่เก่งเนี่ย จริงๆมันวัดกันตรงนี้นะฮะว่าความสามารถในการพัฒนา talent ความสามารถในการเก็บ talent เอาไว้เนี่ยของใครเป็นอย่างไร ถ้าเขาทำได้ดีเขาเก็บ talent เอาไว้ได้เนี่ยแนวโน้มที่องค์กรของเขาเนี่ยจะพัฒนาก้าวหน้าต่อไปมันก็มีสูงมากยิ่งขึ้นนะ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ผมคิดว่าองค์กรอาจจะต้องเพิ่มทักษะเหล่านี้นะครับ แล้วก็หาตัววัดนะครับ วัดทักษะเหล่านี้ว่าผู้นำในแต่ละระดับของหน่วยงานหรือบริษัทของเราเนี่ยเขาทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะตัวถัดไปนะ ตอนนี้เราไปที่ 1 2 3 4 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปกันตัวที่ 6 นะฮะ ตัวที่ 6 นี้ก็พูดถึง resilience นะฮะ ก็คืออึดฮึดสู้นั่นเองนะครับ คือมันเป็นคอมโบนะ ภายใต้ resilience มันรวมไปถึงการที่คนคนนั้นเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะครับ มีความคล่องแคล่วคล่องตัวนะฮะ แต่ว่าบริบทของ resilience เนี่ยในมุมมองของผมก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงเนาะ การทำธุรกิจ การเป็นหัวหน้า การเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะนำองค์กรเล็กกลางใหญ่แค่ไหนเนี่ย มันหนีไม่พ้นครับ ที่ต้องเจอกับความไม่แน่นอน มันต้องเจอแน่ๆกับความผิดหวังนะครับ มันต้องเจอแน่ๆกับปัญหาเนี่ย คุณสมบัติที่สำคัญก็คือเจ้า resilience skill นี่แหละว่า เมื่อเจออุปสรรค เมื่อเจอปัญหาเหล่านั้นแล้วเนี่ย กลับมาได้ไหม กลับมายืนได้อีกไหม ล้มแล้วลุกเร็วหรือเปล่า ล้มแล้วลุกขึ้นมาไหวไหมนะฮะ อันนี้คือเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ อันที่ 7 มันจะต้อง เราเคยพูดกันว่า lifelong learning แต่ตอนนี้มันไม่พอละ การเรียนรู้เนี่ยแบบ lifelong learning แต่เป็นการเรียนรู้ที่ ไม่มีความสงสัย ไม่มีความใส่ใจ หรือไม่มีความอยากเนี่ย มันก็ คงจะเป็นการเรียนรู้ที่ มันไม่มีนัยยะหรือไม่มีทิศทางนะครับ เขาก็เลยบอกว่า ทักษะที่สำคัญตรงนี้มันต้องบวกกับ curiosity ก็คือความสงสัยใคร่รู้ ความอยากรู้อยากเห็น บวกกับการ เรียนรู้ตลอดชีวิต อันเนี้ยมันจะทำให้ ทุกมิติ ของการพัฒนาตัวเองเนี่ย หรือของการเรียนรู้มันตอบสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ไปกันต่อกับตัวที่ 7 นะฮะ ตัวที่ 8 แล้วนะฮะ ก็คือเรื่องของ เราจะไม่พูดถึงเรื่อง Digital Literacy ละ เราขอพูด รวมว่าเป็น Technology Literacy ดีกว่า เพราะภายใต้ Technology Literacy มันมี หลากหลายแง่มุมเนาะ ดิจิทัลก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ยุคนี้มันเป็นยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทเป็นตัวช่วย มากมาย ถ้าเกิดว่า ผู้นำองค์กรนะครับ ไม่สามารถ apply เอามันมาประยุกต์ใช้นะครับ ในเรื่องของ เอาเทคโนโลยีมาช่วยบริหารจัดการงาน หรือเอาเทคโนโลยีมาช่วยทีมงานเนี่ย มันก็จะทำให้การได้เปรียบในการแข่งขันเนี่ยมันลดลงนะ หรือว่า workload อะไรต่างๆ ซึ่งทุกวันนี้งานมันก็เยอะอยู่แล้ว แล้วถ้ายิ่งไม่รู้เรื่องของการเอาเทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วยอีก มันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ตัวที่ 9 นะฮะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ความรู้นะฮะ awareness ก็ดีนะครับ ความเข้าใจ ในเรื่องของการทำธุรกิจบนพื้นฐานก็คือเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมให้มันน้อยลงอ่ะ มันจำเป็นมากสำหรับยุคนี้และยุคหน้านะครับ เพราะว่า บริษัทใหญ่ๆทั้งไทยนะครับ และต่างประเทศเนี่ย ต่างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วมี อีกเยอะครับ ที่เอาประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย มาเป็นตัวกีดกันทางการค้าด้วย นะ ดังนั้นกระบวนการดำเนินธุรกิจเนี่ยมันหลีกหนีไม่ได้ ที่จะต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ ก็เลยเป็นที่มาที่ว่า ถือเป็นหนึ่งทักษะ ที่หัวหน้านะครับ จำเป็นต้องมี หรือผู้นำในแต่ละระดับในองค์กรเนี่ย ต้องมีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวสุดท้ายนะฮะ ขอเรียกกลมๆว่า เรื่องของ service customer service หรือว่า customer centric ก็ได้นะ ถ้าจะมองมุมนี้นะฮะ เรื่องของ Product Approach ก็คือการผลิตสินค้าและบริการโดยมุ่งเน้นเอา Product เป็นที่ตั้งเนี่ยมันน่าจะเอาไปแล้ว ยุคนี้เป็นยุคของเรื่องของ Customer Orientation หรือว่า Service Orientation ก็คือเน้นสร้างประสบการณ์ เน้นสร้าง ความประทับใจนะครับให้กับลูกค้า การผลิตสินค้าและบริการก็จะมุ่งเน้นที่เอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะครับ เพราะมันมีความเชื่อและมันก็เป็นการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่า ถ้าเราเข้าใจ ลูกค้าเป็นอย่างดีเนี่ย สินค้าและบริการที่ออกมาเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ ความต้องการของลูกค้าจริงๆนะครับ แล้วก็โอกาสที่เราจะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อซ้ำ หรือช่วยแนะนำ ลูกค้าอื่นๆมาให้เราเนี่ยก็จะมีสูงมากยิ่งขึ้นนะฮะ ธุรกิจตรงนี้แหละถ้าหัวหน้าผู้บริหารและคนในองค์กรเนี่ยเข้าใจหลักการนี้ มีทักษะเหล่านี้เนี่ย การให้บริการที่ดีมันจะต่อ ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนได้เช่นกันนะครับ นี่ก็เลยเป็น 10 เรื่องนะฮะที่ทางจุฬานะครับ แล้วก็ทาง World Economic เนี่ยเขาสรุปมาซึ่งเขาเลือกมาแล้วนะว่ามันเหมาะสมกับ ประเทศไทยเรานะครับว่ามี 10 เรื่องนี้แหละ ทวนกันอีกครั้งนะครับ ตัวที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของ AI แล้วก็ Big Data ตัวที่ 2 Analytical Thinking ตัวที่ 3 Creative Thinking นะฮะ ตัวที่ 4 ก็คือเรื่องของ Leadership แล้วก็ Social Influence ตัวที่ 5 เรื่องของ Talent Management ตัวที่ 6 Resilience นะฮะ ตัวที่ 7 Curiosity กับ Lifelong Learning ตัวที่ 8 Technology Literacy นะฮะ แล้วตัวที่ 9 เรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ตัวสุดท้ายเรื่องของ Customer Orientation หรือว่า Customer Centric หรือว่า Service Orientation นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถือว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่มันต้องมีอยู่แล้วแหละทุกองค์กร เพียงแต่ว่า อยากให้องค์กร แต่ละองค์กรเนี่ย หรือว่าคนที่ฟังอยู่ที่เป็นคนที่เกี่ยวข้องนะ ลองไปตกผลึกกันดูนะครับว่า องค์กรของเรามี ทักษะ เหล่านี้เนี่ย ครบแล้วหรือยังนะครับ โดยเฉพาะหัวหน้าก่อนก็ได้เนาะ แล้วถ้าเกิดขยายผลไปได้ถึงลูกน้องเนี่ยมันก็จะดีมากนะครับ นี่คือถือเป็นอีกหนึ่ง game changer เลย ถ้าองค์กรจะอยู่รอดปลอดภัยต่อไปได้ ยังไงก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมีทักษะเหล่านี้ แล้วผมคิดว่ากี่ปีกี่ปีก็ต้องมี10ตัวนี้อยู่ดีนั่นแหละ อาจจะเป็นบางปีที่เน้นบางตัวมากหรือน้อยนั่นเอง แต่เราหนีไม่พ้นครับกับการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราอยากจะเอาชนะการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้อง ไปตามนี้แหละนะครับ นี่ก็เป็น ช่วงแรกนะครับ ของรายการ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับ แล้วกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการนะครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106